สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ใต้ฐานของพระพิฆเนศนะครับ เรามาชมกันว่าข้างในนี้ก็จะมีที่เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ ภายในนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาชมกันนะครับ
นะครับ
พ่อปู่ฤาษีนะครับ มีพระแม่อุมา มีพระพิฆเนศนะครับ ปรางต่างๆ นะครับ เพื่อนๆ สามารถเช่าบูชาได้เลยนะครับ ปู่ฤาษีนาคราชนะครับ ประดับเพชรประดับพลอยสวยงามมากเลยนะครับ รูปพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ รูปพระสังกัจจายน์นะครับ รูปพระนารายณ์สวยงามมากเลยนะครับ แม่อุมาพระศิวะนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ มีรูปพญาครุฑนะครับ เพื่อนๆ สามารถเช่าบูชาได้ทุกองค์เลยนะครับ ที่อยู่ที่นี่นะครับผม ใต้ฐานพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ เป็นงานทองเหลืองผ่านพิธีการปลุกเสกนะครับ อย่างองค์นี้สวยงามมากเลยครับ พระท้าวเวสสุวรรณนะครับ ราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ จะถูกจะแพงไม่รู้ครับ แล้วแต่ศรัทธาและกำลังทรัพย์ของเรานะครับผม อย่างองค์นี้ก็อยู่ที่ราคา 25,000 บาทนะครับ พระท้าวเวสสุวรรณ